ครับผมสวัสดีครับ ก็พามาชมแปลงเห็ดอีกแปลงหนึ่งนะฮะ แต่ที่ ถ่ายตอนนี้คือเป็นระเบียงริมน้ำนะครับ หนึ่งในสถานที่นั่งพักผ่อนที่บ้านสวนลุงหนวดปะอาวนะครับ แต่ใต้ระเบียงเนี้ย มีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่นะครับ ติดตามชมกันครับ บ้านทุ่งเกษตรฟาร์มสุขเรา นำความสุขเล็กๆน้อยๆครับ แต่วันนี้น่าจะไม่เล็กน้อยแล้วฮะ เป็นคลิปต่อเนื่องนะครับ จากคลิปที่แล้วนะฮะ งานนี้ไม่ต้องลุยนิดนึงครับ คือเมื่อปีนี้ฮะทางบ้านสวนลุงหนวดปะอาวได้มีการ พัฒนาพื้นที่ นะครับก็มีเครื่องมือจากเครื่องจักรกลหนักอะไรต่างๆ แล้วก็การปรับพื้นที่นะครับเข้ามา เพราะว่าปลวกแปลงนี้เนี่ยจากคลิปของปีที่แล้วที่ผมถ่ายทำไปก็คือเขาจะเกิดอยู่ที่ตรง อุโมงค์กอไผ่นะครับ เกิดการเคลื่อนตัวครับ เนี่ยฮะ นี่ครับลงมาเป็นสายเลยนะฮะ นี่เป็นริม นี่อยู่หน้าบ้านลุงหนวดนะครับเนี่ยนะฮะหน้าบ้านขอดบูธนะครับเนี่ย นี่ใต้ระเบียงริมน้ำนะครับ พอดีคุณพัชรีนะครับ เดินมาว่าจะมานั่งพัก แก ด้วยสายตา สอดส่องดูแลนิดนึงนะฮะ ก็มาเห็นความอลังการงานสร้างนะครับของ เห็ดปลวกจิกนะครับ อยู่ใต้ระเบียงเลยครับ <laughs> ใต้ระเบียงริมน้ำนะฮะ ผมจะค่อยๆแพลนนะครับ แบบอลังการมากๆครับ เนี่ย สวยงามครับ เห็นแล้วถึงกับตะลึงนะฮะ นี่น่าจะเป็นผลงานของพี่มานนะฮะ นี่ครับลามลงมาถึงริมเกือบถึงริมน้ำครับ นี่ดอกเล็กๆกำลังจะโผล่ก็มี เพราะด้านบนนี้จะเป็นบริเวณที่เราบรรจุเชื้อเห็ดกันนะครับ กับน้องดนกับ คุณพัชรีนะฮะ เชื้อเห็ดเนี่ยลุงหนวดท่านได้ลาดไว้ทั้งสวนนะฮะ สวยงามมากๆเลยครับ โอ้เห็นแล้วตื่นเต้นนะฮะถ่ายไปด้วยตื่นเต้นไปด้วยนะครับ ความสุขมากๆครับความคนสำหรับคนรักเห็ดนะฮะได้เห็นคือได้เห็นเห็ดเนี่ยคือความสุขละฮะความสุขทางใจ ถามว่ากินนะมันกินไม่เท่าไหร่ครับ ได้เก็บภาพ ได้เห็นภาพแห่งความสุขนี่มันสุดยอดครับ ดูเลยครับละลานตาเลยฮะ เห็ดปวกที่เกิดในแหล่ง ผู้ทำเชื้อผู้ผลิตเชื้อเห็ดปวกนะฮะ สังเกตนะครับที่ ข้างๆดอกเห็ดนะฮะจะเป็นเชื้อขาวเป็นสายมาเลยครับ สวยงามมากครับ ดอกยังเล็กๆก็มีนะฮะ ยังมีโอกาสว่าจะขึ้นอีกนะครับต่อเนื่องเลยนะเนี่ย สวยงามมากครับ ทุกคนทำได้นะฮะทำยังให้เกิดอย่างนี้ได้ เพียงแค่ท่านรักษาระบบนิเวศนะครับ ถ้าจะเห็นเป็นตุ่มเล็กๆยังมีอยู่ สวยงามมากครับสวยงามสวยงาม ก็ ตรงนี้ลุงหนวดท่านยังไม่ได้เห็นนะเราจะยังไม่ได้เก็บนะครับจะไว้ให้ลุงหนวดดูก่อนนะ ครับสวยงามจริงๆครับ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ นำเสนอที่นี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ เพื่อติดตามในคลิปต่อๆไป ของบ้านทุ่งเกษตรฟาร์มสุขด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ